Make benefit from games. สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีอีกครั้งใน Grand Theft Auto San Andreas The Definitive Edition นะครับลุงพีจะเล่นไปด้วยไปด้วยพากย์ไปด้วยครับผมมาต่อกับภารกิจของสวีทพี่ชายของเราเลย เอา15มาให้ฉันไอ้ลูกหมา ฉันกำลังจดอยู่นะเว้ยไม่ได้เอาดินสอไปแทงแกสักหน่อยไอ้ตุ้ยนุ้ยให้ฉันเล่นก่อนดิว่าไงทุกคนใครชนะเหรอใครล่ะก็ต้องเป็นฉันอยู่แล้วเฮ้ยบ้าไอ้จบแล้วไม่เล่นเว้ยเกมนี้โมฆะไม่เอาละแล้วนี่เราจะใช้ปืนอะไรจัดการเหรอปืนอะไรเราไม่มีปืนหรอกเราโดนบุกครั้งหนึ่งปืนเกลี้ยงเลยแล้วอย่างนี้ถ้าพวกบอลลาดโผล่มาจะทำยังไงคว้างรองเท้าใส่เหรอเฮ้ยแล้วเอมเมดอะเอมเมดนั่นเหรอ <laughs> บ้าไปแล้วพวกแก๊งอื่นมีปืนกลอากาศกันหมดเอมเมดไม่มีบ้าอะไรเลยก็ดีกว่าไม่มีอะไรก็ไปคุยกับเขาเผื่อเขามีอะไรบ้างไง เอมเมดอยู่แก๊งเซเวลบุลวาดเราไม่ได้สนิทเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะแต่ก็อย่างไรก็ตามฉันจะพาแกไปเจอเขาเราจะได้ปืนใช้กันด้วยไป เฮ้ยมาเล่นน้ำเต้าปูปลาดีกว่ามา ไปหาปืน ได้เวลายิงปืนแล้ว Go with Smoke Emmett's house ไป ทำไมรุนแรงจังเลย Big Smoke มันเกิดอะไรขึ้นกับแก๊งอ่ะทำไมไม่ถึงรักใคร่กันเหมือนเมื่อก่อนแล้วอ่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้เซเวลผิดใจกับเทมเพิลเทมเพิลผิดใจกับโกรฟเลือดแลกเลือดนองเลือดกันถ้าเกิดแกอ่านหนังสือนั่นแหละธรรมชาติของโลกใบนี้แหละนางหนูเอ้ย แง่ละของจริงมันต้องแบบนั้นฉันละปลื้มแกจริงๆนะเขาแกมีความเป็นผู้นำทั้งมีวิสัยทัศน์อย่าลืมฉันละกันเวลาเป็นใหญ่เป็นโตแล้ว เลิกพูดได้แล้วนะสโมกแกมันดีแต่พูด <laughs> พักได้ละแกได้ขี้โม้ปากเหม็นจริงๆนะ เอาละถึงกับที่แล้วถึงเอมเมดแล้ว ว้าวที่นี่แหละ นั่นไงคนที่ฉันบอกแล้วนะเอมเมดน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ใครยิงฉันวะ ไอ้หนูพวกเอ็งต้องการอะไรเฮ้ปูใจเย็นสิปูใจเย็นก่อนนะเฮ้ยเอ็งไม่ใช่ลูกของเบเวอรี่จอห์นสันเหรอใช่แล้วทำไมอะไบรอันนี่แกไม่ได้ตายไปแล้วเหรอไม่เอมเมดไม่อีกคนนึงข่าวอะข่าวโอ้เสียใจด้วยนะเรื่องแม่ของเองนั่นแหละที่เรามาหานะครับเราจะตามหาคนที่ทำเนอะ งั้น ก็มาถูกที่แล้ว เอาละนี่ลองในตามสบายเลยนะไอ้หนู พระเจ้าดูของเก่าพวกนี้สิ <laughs> มีให้ใช้ก็ดีแค่ไหนแล้ว ตายซะพวกแก้วบอลลาส เสียงปืนที่คุ้นเคย เฮ้ยเนี่ยมัน auto aim ให้เลยนี่ แม่แกคงภูมิใจมากเลยนะ ยิงปืนได้นี่ภูมิใจมากเลย อ่ะ โห โอ้ฉันนี่สุดยอดไปเลยอ่ะ จ้าพี่ เอาล่ะ คราวนี้นี่ไงใช้วิธี auto aim ใช่แบบนี้แหละวิถีแห่ง Grove Street เนอะ เขาให้ไซโคเลื่อนไปเรากดยกเลิก M อีกรอบหนึ่งเอานี่ไปกิน กินนี่ซะอยากโดนด้วยใช่ไหมไอ้เจ้าไร้ความรู้สึกฉันว่าแล้วว่าฉันต้องเป็นคนที่ถูกเลือก จ้าดูซิเจ้าหน้าที่พิเศษบิ๊กสโมกน่ะ เดี๋ยวดู ทำบ้างทำบ้างเดี๋ยวทำบ้างเฮ้ปะเฮปนี่ เอเอาไม่โดนเอาไม่เทกับเขาเลย โอ้แกทำให้ฉันภูมิใจมากเลยนะ ภูมิใจเหรอครับ Use manual M to shoot the car's gas tank ยิงนี่ สมัยก่อนเป็นรูสี่เหลี่ยมๆไม่ใช่เหรอทำไมครั้งนี้เป็นกลมๆแล้วหรือว่าเป็นกลมๆทั้งนั้นแล้วเพิ่งสังเกต เอาละถ้าเกิดว่ายิงตรงนี้ปุ๊บนี่ระเบิดเลย บ้าเอ้ยแกนี่มันนักฆ่าเลือดเย็นชัดๆจำไว้นะว่าพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับภาระอันใหญ่ยิ่งนะไอ้น้องใช่ฟังไอ้ปุ๊กลุกนี่ไว้นะจะว่าไปเหมือนที่ลิเบอร์ตี้ไม่ได้ทำให้แกเปลี่ยนไปเลยนะไปได้เวลาไปกันละแล้วเจอกันครับคุณเอมเมดนี่ฉันยังอยู่หลังพวกเองอยู่นะแต่จำไว้ว่าปืนที่ได้มาไม่ได้มาจากฉันแต่ให้รู้ไว้เอมเมดไม่ใช่ผู้คนแต่เป็นสถานที่ที่ขายปืนมีของแหลมๆทั้งนั้นเพราะฉันน่ะภูมิใจมากที่รับใช้แก๊งมาเกือบ30 ปีแล้ว <laughs> ตาแก่บ้าเอ้ยฟังนะแกขับนะ ทำไมฉันต้องขับตลอดด้วยวะ ฉันไม่เคยเห็นกระบอกปืนแบบนี้มาก่อนเลยเว้นแต่ในพิพิธภัณฑ์แล้วเราจะไปไหนกันต่อเหรอไม่รู้สิฉันเหนื่อยแล้วพาฉันไปส่งที่บ้านแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้เราได้รู้เดี๋ยวปิดก่อนปิดเพลงก่อนเราได้รู้แล้วว่าเอมเมดขายปืนแล้วนี่แกเป็นอะไรเหรอมีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าผู้คนมักเอาหูไปนาเอาตาไปไร่นะซีเจพูดบ้าอะไรวะเนี่ย ฉันกำลังพูดถึงทางเลือกที่เราทุกคนต้องเผชิญเจอนะไอ้น้องบางครั้งมันอาจจะจริงแต่อีกทางหนึ่งก็ไม่มีโอกาสให้เลือกเลย แกก็ยังพูดไม่รู้เรื่องอยู่ดีอ่ะบ้ายังไงก็อย่างนั้นน่ะใครฉันเหรอไม่มีทางหรอกเดี๋ยวส่งแกเสร็จเดี๋ยวฉันจะไปช้อปปิ้งหน่อยซะแล้วหวังว่าเขาจะขายปืนทั้งหมดเลยนะ <laughs> อยาก spend เงินมากๆขอบคุณนะซีเจแล้วเจอกันนะไว้เจอกันนะสโมก โทรศัพท์ ว่าไง ไหนบอกว่าแกเป็นตัวแทนของแก๊งไง อะไรนะงั้นแกก็พิสูจน์สิฉันคิดว่าแกจะกลับมาอยู่ในแก๊งโกรฟสตรีทซะอีก ก็ใช่ฉันบอกพี่ไปแล้วเนี่ยทำไมฉันยังไม่เห็นแกแต่งตัวเลยวะฮะแกต้องแต่งตัวตามเราดิไอ้น้อง ไม่มีใครเขาเคารพแกหรอกนะถ้าแกทำเหมือนไม่อยู่ในแก๊งเน่ะ ก็ได้ขอโทษแล้วกันฉันยังไม่มีเวลาไปเปลี่ยนเลยมันมีร้านบินโก้อยู่ใกล้ๆหัวมุมยิมในแกต้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าซะ ไปร้านบิโก้โอเคครับพี่ได้เลยคือพี่จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมคือต้องการให้ผมใส่ชุดสีเขียวใช่ไหมถ้ากางเกงในผมใส่สีเขียวพี่โอเคไหมโอ้โถเอ้ยบังคับนี่หว่า โอ้ชื่อผมคาวจอห์นสันก็ representative ของ Grove Street อยู่แล้ว ผมเป็นน้องพี่นะ โอ้โถขึ้นเลยขึ้นเลยไปเดี๋ยวลงไปซื้อชุดไปช้อปปิ้งซะหน่อยอ้าวไปแล้วไปกันไปซื้อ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 ซื้อสวัสดีครับสวัสดีครับ มีชุดสูทไหมครับ เขาแบบฮารุฮาราเลย โอ้โหเชน เชด ใส่แว่น ชอบโลโก้อะ ชอบโลโก้คือนี่เลยเนี่ย green shirt อันนี้ก็พอได้อยู่ ทำซะผมอยากจะย้อนยุคกลับไปร้อง retrospect ละเปลี่ยน <laughs> นี่เขียวมากพอ The Hawk โอเค เขาจะได้ไม่ต้องมานี่อีก บอกให้เขียว ซื้อเลยเรียบร้อย ไม่ต้องกลับไปแล้วซีเจอย่านะเห็นไหมแกอุดหนุนเขาแล้วแกไม่ต้องกลับไปหรอก อ๋อ ลืมไปต้องเปลี่ยนกางเกง อยู่ high top นี่เฮ้ยคาวบอยว่ะโอ้ย gonna take my horse to the old town road นะ โอเคพ่อหนุ่มคาวบอย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เอาอะ Red Dead Redemption โอเค แหมลายเสือดาวซะด้วย การ representative ของ Grove Street กลายเป็น representative จาก Red Dead Redemption โอเค สีเขียวแค่นี้ก็พอละ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ ไม่เป็นไรครับ ยินดีครับ ถ้ามีชุดสูทหรือว่าชุดในก็เบลก็บอกนะครับ ไป respect เฮ้ย ภารกิจของ Big Smoke Pro มาแล้ว Auto Save ทำงาน โอเค ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจของ Big Smoke นั้น เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปร้านขายปืนก่อนนะครับ ซึ่งร้านขายปืนนั้น น่าจะเอาโทษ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  sorry sorry ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างทางผมเพิ่งสังเกต โอเค แหมสเปรย์มา หน่อยจัดหน่อยจัดหน่อย โอเค อย่ามาแยมที่ของข้านะเว้ย ขายที่ไหนเนี่ยเอเมด ถังขยะบ่ เป็นไปได้ ร้านปืนปิดทำการ ขายตอนกลางคืนนึกว่าร้านขายปืนจะเปิด มาแล้วมาแล้วมาแล้วบิ๊กสโมกฉันเอารถมาคืนแล้ว ไป <laughs> โอเค กอกกอกกอกโอจิโลก เฮ้ยนี่แกรู้ใช่ไหมไอ้เจฟฟรีย์นะมันเสียตัวในคุกเนอะใช่ใช่ใช่ได้ยินอยู่ <laughs> เอ้ยเอาว่าไงซีเจ ว่าไง ว่าไงอยากไปคุกมาอะไรนะ <laughs> ดูเด้ไม่มีอะไรหรอกไปรับเจฟฟรีย์เนี่ยมันถูกปล่อยตัววันนี้จะไปด้วยไหมได้เลยพี่ แล้วเจฟฟรีย์ไปทำอะไรถึงติดคุกอ่ะเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังตอนไปไปกันเถอะ สายแล้ว Let's go เขาไม่สังเกตรถเราไปขับชนใช่ไหม เอาเปลี่ยนคัน ไป ดีใจที่แกมาด้วยนะน้องชายแล้วก็ขอโทษด้วยที่อารมณ์เสียนะไม่เป็นไรหรอก <laughs> นี่รู้ไหมไอ้เจฟฟรีย์นะไม่ใช่ชื่อเจฟฟรีย์แล้วนะมันชื่อโอจีโลกโอจีโลกเหรอใช่ไอ้หมอเนี่ยมันเป็นเด็กแก๊งแล้วไง เข้าใจแล้วแล้วมันทำอะไรอ่ะก็ทำทุกอย่างที่มันอยากทำมาแม้แต่ติดคุกมันก็ยอมเพื่ออาชีพของมันไงขโมยรถขโมยตังค์ทุกอย่างอะไรสารพัดเลย มาถึงแล้ว รับโอจีโลก เฮ้ยนางงานมันมาแล้ว ดูมันแต่งตัวสิวะ ทำอย่างกับตัวเองผ่านอะไรมาเยอะ คิดว่าเจ๋งไง <laughs> ฉันรู้ว่าหมอเนี่ยมันไม่เอาจริงหรอกเนอะ เฮ้ยว่าไงเจฟฟรีย์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นะฉันโอจีล็อกละโอจีล็อก อ๋อโอเคโอเคโทษทีเพื่อนโทษทีเข้าใจแล้วเป็นไงบ้างอะ หมายความว่าไงเป็นไงบ้างหมายความว่าไงวะ เฮ้ยใจเย็นก่อนดิแล้วแกอยากทำอะไรอะ ฉันจะขายสารเลวคนหนึ่งมันไม่ให้เกียรติฉันเลย เฮ้ยเจฟฟรีย์ไม่ใช่ว่าแกอยากจะไปเรียนมหาลัยเหรอ <laughs> ไปตายซะพวกแกไอ้เจ้านั่นมันขโมยเพลงฉันไปมันอยู่ที่อีสต์ฟลอเรสเฮ้ยเอาปืนมาให้ฉันมา นี่ทำไมแกไม่เล่าให้เราฟังตอนที่ขับรถไปล่ะไอ้โง่เอ้ย แต่งตัวซะ สมัยก่อนคงเป็นเด็กดีแต่อยู่ดีก็ผันตัวเป็นแก๊งสตาร์แล้วมีแผนว่ายังไงจะพ่อแก๊งสเตอร์ฮะอิสระแล้วนี่ อิสระที่ไหนอ่ะฉันยังมีทัณฑ์บนต้องทำงานอีกเยอะเลยนะ ไอ้พวกสารเลวเนี่ยพยายามกดขี่เราอยู่เรื่อยเลย แกพูดถูกเลยแต่มันก็ไม่ได้แย่หรอกนะเพราะฉันได้งานเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญด้านความสะอาดนะ ออกสู่โลกความเป็นจริงแล้วสินะ ใช่ก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่ยังไงล่ะ นี่เราต้องไปตามหาคนที่ขโมย rhyme ก็คือเนื้อเพลงอย่างนั้นเหรอ เจฟฟรีย์จะกลายเป็นเปอร์ชื่อดังแต่งเพลงถึงละไหน คนไหน เฮ้ยเนี่ยที่นี่แหละเฮ้ยนี่ไม่ใช่ถิ่นของวาโกสเหรอนี่พวกฉันไม่สนใจหรอกนะฉันเป็นแก๊งสเตอร์เว้ยเฮ้ยไปเถอะปล่อยให้โลกไปจัดการกับคาสโนวาเถอะเฮ้ยฉันจะอยู่กับเจฟเอ้ยหมายถึงโลกอะ โอเคได้เลยแล้วเจอกันที่บ้านแล้วกันนะ ไปกับโลก เตรียมอาวุธไว้ Go and ring the doorbell ถ้าจะไม่ผิดมันจะขับมอไซค์ออกมา เฮ้ยเฟรดดี้ฉันมาจัดการแกไอ้สารเลวไอ้เฮ้ยโลกใจเย็นดิ เจฟฟรีย์เธอเข้าใจผิดแล้วนะนั่นมันก็ตอนที่อยู่ที่คุกฉันมีหนุ่มหลายคนข้างนอกน่ะเธอต้องเข้าใจฉันไม่ต้องการก้นเธอหรอกนะเฮ้ยอย่าไปสนมันนะซีเจฉันไม่รู้ว่ามันพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาเนื้อเพลงฉันมานะไอ้ขโมยฉันเป็นแก๊งสเตอร์นะเว้ยนายทำสบู่หล่นนะฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเนื้อเพลงเลยเฮ้ยไอ้เลวนั่นมันกำลังจะหนีไปอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวโลกกลับมาก่อนสิแกบ้าไปแล้วหรือยังไงวะเฮ้ยอย่ามาขวางฉันซีเจฉันต้องปกป้องชื่อเสียงของฉันเฮ้ยไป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 ปิดเพลงปิดเพลงเฮ้ย โอ้ยตามฉันมาสิตามฉันมา เฮ้ยบ้า จัดการมันโอจี จัดการมันจัดการมันจัดการมันโอ้ยเสียวเหลือเกินเสียวเหลือเกินยิงยิงด้วยเดี๋ยวยิงด้วยยิงด้วยโอจีแป๊บนึง โอ้ยขับอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันช่วยยิงเดี๋ยวฉันช่วยยิง โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ยขับยังโหด ไปเร็วเร็วโอจียิงเร็วเร็ว ฉันชอบคนเร็วๆไม่ใช่ช้าๆนะ เฮ้ยเฮ้ยเร็วมากพอไหม ไม่เป็นไรเลยเหรอวะคนตายกันเป็นเบื่อแล้วเนี่ย ไม่ล่วงเลยเหรอ โอ้โห เร็วเร็วเร็ว ยิงเขาแล้วยิงเขาแล้ว เร็วโอจีแล้ว กระสุนจะไม่มีแล้ว อุ้ยอุ้ยเสียวเว้ย นี่ก็ขับสวนทางเขาอีกบ้าหรือเปล่าเนี่ยคิดอะไรอยู่เนี่ยคิดอะไรอยู่ อ้าวมาผิดทางแล้ว เฮ้ยตามเข้าไปตามเข้าไป ยิงไม่โดนเลยโอจีล็อกเฮ้ย ไหนบอกเป็นแก๊งสเตอร์ ต้องยิงโดนบ้างแล้วล่ะ ยูหูทางนี้ ฉันละเกียดแกงจริงเลยเนี่ย โอ้ยจะเข้าไปไหนวะเนี่ย อ่ะตามเส้นทางไปละเดี๋ยวสุดท้ายมันก็บรรจบมันก็หยุดอยู่ดี เฮ้ยมันชะลอแล้วมันชะลอแล้วมันชะลอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอหมอนั่นมันหักอกฉันฆ่ามันเลยฉันจะฆ่าแกให้ได้เลยเจ้าสารเลวตูดแกเป็นของฉัน อะไรวะไม่ใช่ไม่ใช่นะซีเจฉันไม่ได้พูดไปถึงแบบนั้นช่วยฉันด้วย ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วโอ้ยเงินอ้าว อย่าเล่าเรื่องนี้กับใครนะซีเจฉันรู้ว่านายเหงานะโลกใช่ไหมล่ะนี่หนวดสวยนะนี่ฉันนะของจริงไม่เหมือนแกหรอกปลอมทั้งเพนมาเถอะพ่อแก๊งสเตอร์กลับไปที่ถิ่นของเราเถอะไม่ได้ฉันต้องกลับไปทำงานนะต้องไปสมัครงานทำ แล้วแต่เลยอยากให้ฉันไปส่งไหมล่ะได้เลยถ้างั้นไปกันเถอะ เฮ้ยพาฉันไปที่ร้านเบอร์เกอร์ช็อตที่เวโรนาบีชนะได้เลยลูกพี่แต่ขอเงินหายไปแล้วเฮ้ยแกต้องเข้าใจนะฉันเป็นคนกระตือรือร้นรักสะอาดนะทำทุกอย่างเลยนะแกต้องยอมรับได้แล้วนะดูแกสิโอ้ยหนุ่มล่ำกำสันสักขนาดเนี่ยแกต้องเข้าใจฉันยกน้ำหนักเยอะไงก็ต้องทำแบบนั้นข้างนอกเด้เพราะว่าที่ฉันทำเพราะฉันดูดยาอยู่ไงแต่ตอนนี้จริงแล้ว จ้าพอแก๊งสเตอร์แก๊งสเตอร์จริงๆส่วนเงิน2ล้านหรือ20ล้านเนี่ยวิธีได้มาคือหาคนเริ่มแรกนะครับคือหาคนที่เป็น dealer หรือ drug dealer คนที่ ขายยาแล้วพอเราขับรถไปชนเขาเนี่ยเราจะได้เงินจำนวนเงินประมาณคนละ 3,000 4,000 บางตัวก็บางคนก็ rare หน่อยบางคนก็ common นะครับ <laughs> จริงๆนะอยู่ในย่านประมาณนี้เดี๋ยว บริเวณแถวๆนี้ครับ นี่จะเกิดตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ครับอันนี้คือเงินเริ่มต้นใช่ไหมพอเงินเริ่มต้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปเอาเงินไปพนันม้า แล้วก็ save ไว้พนันแพ้ก็โหลด save พนันแพ้ก็โหลด save ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณที่มาส่งนะซีเจไว้มาหากันบ้างนะเว้ยได้เลยเดี๋ยวไว้เจอกันให้มันแน่เถอะเฮ้ยแล้วเจอกันนะ เรียบร้อย respect เสร็จสิ้น ภารกิจของ OG Loc ไหนไหนไหนๆก็อยู่ใกล้กับเขาแล้วผมว่าผมทำของเขาต่อดีกว่านะไป OG ต่อเลยแล้วกัน ผู้เชี่ยวชาญจริงๆ แก๊งสเตอร์เอ้ย <laughs> เขาแกยังไม่รีบกลับใช่ไหมไม่หรอกวัยรุ่นฉันจะอยู่ที่นี่แหละเอ้าจริงเหรอถ้างั้นช่างมันดิเฮ้ย นี่พวกฉันกำลังรวบรวมทำเพลงในอัลบั้มฉันอยู่แต่ต้องมีเครื่องเสียงก่อนนะสิเฮ้ยน่าสนใจนี่ตราบใดที่ฉันไม่ต้องไปฟังด้วยก็เอาอะนี่แกว่าอะไรวะฮะรับประกันเลยว่าเวลาฉันร้องนะทุกๆคนจะแห่มาฟังกันแน่นี่เอาตรงๆนะ OG ฉันไม่ค่อยอินกับแรปแล้วเนะฉันมาสาย hardcore gangster แล้วเว้ยเฮ้ยฉันก็เหมือนกันแบบนั้นละฉันเลย OG โลกที่รักใช่ใช่แน่ละแบบนั้นเลยแต่ฉันชอบแบบที่มันเป็นเนื้อร้องจริงๆนะรู้ไหมเอาเป็นว่าแกอยากให้ฉันขโมยอะไรแกนี่เข้าใจฉันจริงๆเลยฉันนี่รักแกจริงๆเพื่อนถ้าจำไม่ผิดนะฉันเห็นเครื่องเสียงแหลมๆผ่านตาฉันตอนทำงานอยู่และคิดว่าพวกนั้นกำลังมุ่งหน้าไปที่ปาร์ตี้ชายหาดกันนี่ฟังนะฉันจะไปกับแกด้วยระหว่างทางก็จะแรปฟรีสไตล์ไงนี่ OG ล็อกพ่อแม่พี่น้องอยากจะหยุดฉันด้วยปืนก็อยู่ตรงหน้า เอาละเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพวกเข้าใจแล้วหุบปากได้แล้วเว้ยเอาเป็นว่าฉันจะไปจัดการด้วยตัวเองดีกว่านะฉันเชื่อมั่นในตัวแกนะแก๊งสเตอร์เพื่อชีวิตไอ้เกลอเพื่อชีวิตเพื่อชีวิตเพื่อชีวิตเพื่อน เครียดเลย ไปเครียดโอ้ยถ้าต้องมาแรปอะไร โอ้ยเขินเลยเขิน พระเจ้าช่วยอะไรวะเนี่ยไปที่ beach party ครับไม่เคยขายขี้หน้าขนาดนี้มาก่อนเลยแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้แรป มา ดูซิวันนี้ภารกิจจะมาแรปอะไร yo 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 what's up what's up มา Funky Friday ปะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค talk to the DJ มาครับมาใกล้ๆเดี๋ยวเอาปืนเก็บก่อนเดี๋ยวเขาตกใจมา
เฮ้ยว่าไง
คุยกับเขาก่อน Reply สวัสดีครับกำลังหาอะไรสนุกสนุกทำอยู่นะครับ
อ้าวเหรอทำไมนายไม่ลองมาเต้นดูล่ะ
อ๋อเอาก็ได้นะครับก็ได้ก็ได้น่าสนใจ
ดูซิว่านายเต้นได้ดีแค่ไหนอะ
มาเต้นมาเต้น <laughs> Audition alright now come on เต้นตามเพลงครับโอเค <laughs> คลาสสิก โอเคมา Funky Friday Activate ฮึบ ฮึบเออ เฮ้ย ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เออยังได้อยู่ยังได้อยู่ อันนี้ยังระดับง่ายๆ ระดับยากเมื่อไหร่แล้วก็รู้เรื่อง ไม่ต้องตกใจน้อง สมัยก่อนนี่พี่ออดิชั่น เพลงของลิปตา มันก็เป็นคำถามงง เนอะคุณจะมาเต้นกับผมซะอีกนะที่จริงภาคเนี้ยมันมีจีบกันนะรู้หรือเปล่าแต่ Rockstar เขาเอาออกอ่ะเพราะมัน late เกินไป มันชื่อว่า Coffee Coffee นี่แหละสมัยก่อนผมทันไงตอนเล่น Play 2น่ะมันมีแล้วใน Play 2เนี่ยมันมี co-op ด้วยนะรู้เปล่า
เฮ้ยเต้นได้เก่งมากเลยอยากจะไปคุยต่อมะ
ได้เลยครับได้เลย เอาวะ เฮ้ย เขาบอกว่าเรายกย้ายสะโพกยกย้ายดีมาคุยกันหน่อยไหม Steal the van ไป <laughs> ขโมยรถสุดท้ายต้องคุยครับ ไปคุยกับเขาไปเรื่อยๆขอโทษโอ้โหเฮ้ยขึ้นปุ๊บยิงปั๊บ โอ้โห นี่ทำไมผู้หญิงเขากระโดดลงเป็นอย่างนั้นน่ะ ไหนบอกจะมาคุยกับผมไง ไม่สนใจในตัวผมเหรอไม่รักผมเหรอ ผมโยกดีนะรู้เปล่า อุ้ย ถ้าเปิดเพลงหัวใจพี่ไม่ได้เสริมใยเหล็กปานนี้ ผมโยกทีเอวหลุดเลยไม่ก็เปิดเพลงนี่ก็ได้หมากัดของเอกชัยศรีวิชัยนะ ไปผมว่าเอารถกลับไปคืนให้กับโอจี เขาอยากได้เครื่องเสียงแกอยากได้เครื่องเสียงทำไมแกไม่ทำงานเก็บเงินแล้วก็ซื้อวะฮะ มาขโมยแบบนี้ แหมกรรมของฉันชัดๆเลยอะมาถึงที่หมายเรียบร้อยจอด เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี วันนี้ พักเรื่องยิงสักนิด แล้วมา ออดิชั่น ปิดท้าย respect ไป ผมว่าเราหาบ้านเดี๋ยวกลับบ้านไป save ก่อนโอเคเอาไปว่าวันนี้ลุงพีกับ Grand Theft Audition ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามด้านล่างข้างนี้เลยครับแล้วเจอใหม่ครั้งต่อไป ถ้าเกิดว่าลุงพีพากย์ผิดแปลผิดยังไงต้องขออภัยนะเพราะเล่นเหมือนสมัยก่อนครับยังไงก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับสวัสดีครับ